อร่อยค่ะ กินไว้
ปลาแดก
ตัวใหญ่ๆ
เหมือนงูเลยเนี่ย
ปลาไหลไปปล่อยเนาะ แม่น นี่มันเป็นปลาไหลปล่อย แม่น มันเป็นปลาไหลกิน
มันแม่นเขากินเนาะลูก
แม่น
อาหารป่าเยอะมาก สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งมาเลาะตลาดเนาะจ้ะ มาเห็นของดีเนาะจ้ะ มื้อนี้ผ่านมาทางกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ เห็นเพิ่นว่ามีอึ่งเนาะจ้ะ ปลาแดกอึ่ง มาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาเบิ่ง นี่บ่ ปลาแดกอึ่งจ้ะ ปลาแดกอึ่งจ้ะพี่น้อง
ปลาแดกอึ่งอยู่ไส
นี่น่ะ ปลาแดกอึ่ง
โล 200
บ่เคยเห็นจักเทื่อ ปลาแดกอึ่ง
โลละ 200 นี่ตัวไข่นี่
ตัวไข่ก็มีบ่จ๊ะ
นี่จ้ะ เคยเห็นได้กิน
เพิ่นไปเฮ็ดหยังกินคะ ปลาแดกอึ่งพี่น้อง
ใส่แกงก็ได้ กินคือปลาทูเค็ม
ปลาแดกอึ่ง มีฮอดไข่จ้ะ ปลาแดกอึ่ง มีอึ่งด้วยค่ะ
อึ่งไข่ก็มีจ้ะ ตัวใหญ่ๆ ไข่ด้วยค่ะ
อันนี้ขายจังไดคะ ละฮวก
อันนี้โล 250
ละฮวกโลละ 250 จ้ะ
โอเลี้ยวอึ่งคนนี่แหละจ้ะ คนโตแกง อึ่งมาจากทางสูง
พี่น้องเคยเห็นบ่ ปลาแดกอึ่งเนาะจ้ะ
เลี้ยงได้แต่ฮวกนี่แหละ
ปลาแดกอึ่ง โลละเท่าไหร่คะ ปลาแดกอึ่ง
200
โลละ 200 เนาะจ้ะ ปลาแดกค่ะ นี่เด้อแม่ค้า ตอนนี้ปลาแดกอึ่งโลละ 200 เนาะจ้ะ อึ่งเพิ่นก็มีขาย
ว่าในนำคลิปนี่แหละ ไปฮอดภาค เอาทางภาคใต้บ่ได้มาเอา
แม่นบ่คะ
แม่นนำในคลิปมา
บ่เคยเห็นอีหลีเด้อจ้ะ ปลาแดกอึ่งนี่ เคยแต่ได้ยินเพิ่นเว้าอะนะจ้ะ
เออ นะ เอาอันตลาดมุกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปลาแดกอึ่งขาย
บ่เห็นเด้อจ้ะ บ่มี แม่น เพิ่งเคยเห็นเนาะจ้ะ ปลาแดกอึ่ง ได้ยินแต่เพิ่นว่านะจ้ะ สมัยตะกี้เนาะ โลละ 200 เนาะจ้ะ อึ่งเป็นโตแบบนี้เลยเนาะจ้ะ ปลาแดกอึ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเป็นตานัวเนาะจ้ะ
ตำบักหุ่งบ่ได้ใส่เด้ลูก อันนี้เพราะว่าอันเฮาเฮ็ดหมักกิน เพราะมันส้ม
ต้องปิ้งบ่คะ
แม่น ต้องปิ้งหรือว่าใส่แกง
นี่นะแม่ค้าเพิ่นแนะนำเนาะจ้ะ
ถ้านั้นเฮาไปใส่ตำบักหุ่งบ่ได้ เพราะว่ามันเป็น เฮาเฮ็ดเป็นส้มคือแม่ลูก เฮาเฮ็ดกิน
ต้องไปใส่พวกแกงหน่อไม้เนาะ
แม่น ใส่แกงหน่อไม้ ทอด
อันนี้มีขายแต่ดนแล้วบ่คะ
อ๋อ ก็มีตอนอื่นออก เพราะว่าอันนี้เราทำเป็น บ่ได้เฮ็ดเบิดปี
อ๋อ ขายดีบ่จ๊ะแม่
ก็เรื่อยๆ
ปลาแดก
คนเคยกินเขาก็ถามหา
มื้อนี้กุ้งสิซื้อมาแกงเนาะจ้ะพี่น้อง แกงอีหลอก
ใส่แกงอีหลอก ใส่แกง
แม่เพิ่นแนะนำว่าใส่แกงอีหลอก
อร่อยค่ะ กินไว้
ปลาแดก เคยเห็นบ่จ้าพี่น้อง ปลาแดก
ตัวใหญ่
ๆ เป็นตานัวดีเนาะ
แม่น นัวดิ แซ่บ
ละฮวกก็มีจ้าเบิ่งนี่ ละฮวกก็หลายหลาย มีกบด้วย
แล้วกลับ กลับก็เลยว่าไปฮอด
ฮอดพุ้นแล้ว เลยว่า 400 ก็มาเอาโลด
กบก็มีเด้อ
เลยว่าออกไปฮอด
เออ เขาจับได้แล้ว
ปลาไหล เบิ่งจ้ะ ปลาไหลเยอะมาก โตส่ำกันเบิดเลยจ้ะ
นี่แหละปลาไหลไปปล่อยลูก
เหมือนงูเลยเนี่ย
ปลาไหลไปปล่อยจ้า
เอียน
เขาเอาไปปล่อยค่ะรุ่นนี้นะ
ค่ะจ้ะเบิ่ง
แม่น นี่มันเป็นปลาไหลปล่อย แม่น มันเป็นปลาไหลกิน
มันแม่นเขากินนะลูก
แม่น มันตัวน้อย ปลาไหลน้อย ปลาไหลปล่อยนี่ แต่น้อยเขาเจ้ามาสมัคร
ไปปล่อยเนาะ
ส.ส. เขาเจ้าก็มาไปปล่อย
ขายจังได๋จ้ะนี่
ขายตัวละ 30 บาท
เอาเมือฮอดเพิ่นสิบ่ตายก่อนบ่
เมือไสค่ะ
มุกดาหารจ้ะ
มุกดาหารบ่ตายง่ายปานใดนะ แถวมุกก็มีขายบ่
มันมีขายอยู่จ้ะ แต่ว่าแถวบ้านหนูบ่มี มันอยู่ไกลเมือง
หมู่ข่อยก็อยู่มุกดาหาร หมู่ข่อยหลานหมู่ข่อยก็เอาไปเอาเมียมุกดาหาร
อ๋อจ้ะ
อยู่บ้านยังวะ จ้ะ บ้านกุดโม่ง
มื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง กุ้งมาย่างตลาดอยู่ที่ตลาดทุ่งนาทองนะจ๊ะ กาฬสินธุ์ ของหลายหลายจ้ะ มาเห็นอันอึ่งเนาะจ้ะ ปลาแดกอึ่ง หรือว่าเขาเอิ้นหยังเกาะ ต้องเอิ้นว่าลาอึ่งไหม <laughs> เพราะว่ามันบ่แม่นปลาเนาะ แถวบ้านกุ้งเพิ่นเอิ้นตะโละอึ่งเนาะจ้ะ ของกินหลายแฮง อยู่ที่ทุ่งนาทองเนาะจ้ะ กาฬสินธุ์ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ของกินเยอะมาก